สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆทาง YouTube นะคะ วันนี้นะคะ จากคลิปที่แล้วเราก็เข้ามา พูดคุยเรื่อยเปื่อยอะไรของเราไปก็ วันนี้นะคะเราก็จะ มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนโทรศัพท์ของเรานี่แหละ เพราะว่าเราตอนนี้เราใช้โทรศัพท์เก่าอยู่นะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบว่าโทรศัพท์มันใกล้ตายแล้วอะ เวลามันตัดต่อเนี่ย เวลาเอามาลงเนี่ย มันก็จะเป็นสะดุดสะดุดหรืออะไรเงี้ย ด้วยโทรศัพท์ที่เก่าด้วย แล้วก็สเปคไม่แรงอะ หลายวันมาเนี้ยเกือบอาทิตย์ละที่เรากำลังหาโทรศัพท์ ยี่ห้อไหนดีรุ่นไหนดี ที่จะเอามาถ่าย YouTube ได้ถ่ายรูปสวยถ่ายวิดีโอโหลดลงได้ดี คุณภาพดี แล้วก็มีงบอยู่จำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ คือ งบของเราเนี่ยสามารถซื้อ iPhone 13 Pro Max ได้ แต่ด้วยความที่เราอะ ไม่ชินกับการซื้อโทรศัพท์ที่แพงๆ แล้วก็ ไม่เคยใช้ตระกูล iPhone เลยก็ว่าได้ เพราะส่วนมากจะใช้ Android ที่ไม่เกิน 200 เหรียญคือหรือไม่เกิน 6,000 บาท คือเราเสียดายเงิน ทีเนี้ย เราก็หาข้อมูลดูจากหลายๆช่อง แล้วก็อ่านในอินเทอร์เน็ต หลายคนก็ออกมาว่า เอ้ยพวก ขอโทษค่ะ หลายคนก็มาบอกว่า iPhone 13 Pro Max โอ้ยดี เราก็ดูไปเราก็เคลิ้มไปเนาะ เราก็เห็นว่าเออกล้องดีจังเลย ถ่ายชัด โอ้อยากมี มา ใช้ iPhone 13 ที่จะมาถ่ายวิดีโอทำรูปทำคอนเทนต์ของเรามันคงจะดีเนาะ ทีเนี้ยเรานะ ไปค่ะ ร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ Best Buy ที่เนี่ย ที่อเมริกา แล้วก็ไปร้าน Best Buy บ้างไปดูที่ Walmart บ้าง แล้วมันก็จะเป็นแบบว่าเรียงโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ออกมาใหม่ๆ หรือรุ่นเก่าบ้างที่เขาวางขายในร้านใช่ไหมคะ เราก็เลยตรงไปดูที่ iPhone ค่ะ โอ้โห เห็นมันมีคนบอกว่าดี เราเห็นด้วยอะ เราดูในวิดีโอแล้วก็อยากได้ อยากซื้อ พอไปดูนะคะ มันก็ดี แต่เสียอย่าง คือมันเห็นชัดมาก นี่คือแบบโอ้รับตัวเองไม่ได้ เพราะอะไร เราอะมีปัญหาพวกแบบผิวใช่ไหมคะ ผิวหน้าเราเนี่ย เราเป็นคนที่มีตกกระ ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วหน้าก็จะเป็นแบบตกกระตกกระถ้าไม่แต่งหน้านะ โอ้จะดูป้ามากเลย มันก็จะเห็นตกกระตกกระยิ่งอายุมากขึ้น ฝ้าก็จะมาหรืออะไรเงี้ยใช่ปะหน้ามันก็จะไม่เนียน สวยหรือดูดีเหมือนตอนที่เราอายุ20กว่าๆหรือช่วงวัยรุ่นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ โอ๊ย ขนาดแต่งหน้าไปอะ iPhone 13 Pro Max ก็ Pro Max เถอะค่ะ เอามาส่องหน้าตัวเองอะโอ๊ย เห็นชัดมาก เราก็เลยชั่งใจอยู่ว่า คือถ้าซื้อมาทำคอนเทนต์มันก็คงจะดีอะนะ แต่ ถ้าเอามาถ่ายหน้าตัวเองเนี่ย โอ้โห สภาพป้านี้มาเลย <laughs> ก็เลยมองอยู่สอง แบบคือ ใจก็อยากได้ iPhone เชียร์ iPhone เพราะว่าเห็นเขาถ่ายแล้วมันออกมาดูดี ใจที่สองก็ชอบพวก Android แบบพวก Samsung Galaxy S 20 หรือ S 21 หรือ S 22 อะไรเงี้ย เอาตามความเป็นจริงคือ ไม่อยากจ่ายแพง ถึงแม้ว่าจะมีงบซื้อถึงก็ตาม เพราะเรารู้สึกว่า อัปเดตให้มันดีกว่าโฟนที่ใช้อยู่ตัวนี้ ให้มันดีกว่าที่ทำอยู่ตอนนี้ ดีกว่า คือเราเสียดายเงิน เราอยากเอาเงินไปทำส่วนอื่น เผื่อเราจะได้แบบ มากกว่าที่ ซื้อ iPhone ได้อย่างเดียว ก็รู้ว่าซื้อ iPhone มันคุ้มนะ เพราะว่าคุณภาพอะไรมันก็ดีอะเนาะ แต่เราก็เสียดายเงิน แล้วก็ มันเห็นหน้าเราชัด นี่คือปัญหา <laughs> เราอยากสวยในโลกออนไลน์บ้าง <laughs> เราอยากหน้าเนียนดูดีอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปหาซื้อโทรศัพท์ที่หลอกลวงตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองดูดี นี่คือเป็นแบบการตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ โอ้ย อันนี้ก็มาฝอยเรื่องโทรศัพท์นะคะว่าเราจะ เลือกไปแนวทางไหนก็ มารอดูกันอีกทีค่ะ เราก็จะมาอัปเดตลง เรารออยู่เหมือนกัน กำลังคิดอยู่ จะให้เวลาตัวเอง 3 วัน ในการตัดสินใจ ว่าจะเอายังไง เราอยากสั่งแบบเป็นออนไลน์ เพราะว่าได้ราคาดีมากเลย มากกว่าเดินไปซื้อที่ร้าน เดินไปซื้อที่ร้าน มันก็แพงกว่านิดหน่อย แต่ก็ รอดูก่อนว่าจะเอายังไง มาบ่นให้ฟังบ่นเรื่องโทรศัพท์ คือสงสัยวาสนาคงจะไม่ถึง iPhone เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา <laughs> ก็คงจะใช้ Android ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อ วิดีโอที่แล้วเราพูดคุยเรื่อยเปื่อยไปใช่ไหมคะ เราบอกว่าเมื่อวานนี้เป็น วันแม่ของอเมริกา นี่วิดีโอที่2ก็มาทำวันเดียวกัน คือโพสต์ไปแล้วรอบนึงก็เลยมาอัดเพิ่มตอนเย็นนะคะ ตอนดึกลูกเขานอนแล้ว ลูกเราเข้านอน เด็กบ้านเนี้ยเข้านอน เด็กบ้านนี้เฉพาะเด็กผู้ชายนะคะ อันคนเล็กอ่ะยังเล่นของเล่นอยู่เลย เด็กลูกบ้านเราเนี่ยนะคะ เด็กผู้ชายเนี่ย เขาจะต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาเข้านอนแต่แปดโมง สองทุ่มครึ่ง คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ สองทุ่มครึ่งลูกเราเข้านอนแล้วค่ะ เราส่งลูกเข้านอน แต่คนเล็กนี่ส่งยาก ลูกบ้านไหนเป็นเหมือนบ้านเราบ้างมา บอกให้เราฟังด้วยนะคะ ก็ กลับมาที่เมื่อวานนี้เป็นวันแม่ใช่ไหม เราก็ ตอนเย็นก็ตอนบ่ายๆอ่ะ คือตอนช่วงเช้าเนี่ยบ้านเราก็จะไปโบสถ์ไปอะไรเงี้ยเนาะ ตอนบ่ายมาก็อยู่บ้านหรือเที่ยงมาก็อยู่บ้านบ่ายอะไรเงี้ย เราก็จะมีแบบ แนบนอนกลางวัน คือมันเหนื่อยอ่ะ ตื่นแต่เช้าอ่ะ รู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากจะงีบอะไรเงี้ยใช่ปะ แล้วก็ไปนอน อันนี้แอบมานินทาอีกแล้วเนี่ย ก็นอนแบบ พอรู้สึกว่ากำลังจะตื่น หูอ่ะ ได้ยินเสียง นึกว่าตัวเองหูแว่ว ได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่งแบบลอยมา สงสัยคิดไปเอง ตอนแรกยังไม่ตื่นดีใช่ไหม สงสัยฝัน สักพัก มันก็ดังขึ้นมาอีก ฮะ ใครเปิดเพลงลูกทุ่งอ่ะ แล้วก็พูดแบบนี้ใช่ปะ ก็คิดเดินออกมาก็แบบ ได้ยินเสียงแบบชัดเจน โอ้ย สามีแล้วค่ะ คือไปซื้อซาวเบล ที่นี่เขาจะเลิกใช้ เทป ถ้าใครเกิดยุค 90 หรือมากกว่านั้นจะรู้จักเทป ม้วนเทปที่เป็นสายฟิล์มเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็ไปใส่เทปลงไปเปิด ที่นี่มันไม่มีขายแล้ว เราต้องไปหาซื้อสั่งออนไลน์ หรือมันก็จะมีแบบซาวเบลอันเล็กๆอะไรเงี้ย มาเปิดฟัง สามีเราไปซื้อมาเปิด เพราะว่า มันก็จะมีพวก เทปของเก่าพ่อแม่ ที่ตอนที่สมัยมีชีวิตอยู่ เก็บไว้แล้วเขาก็อยากฟังว่ามันคืออะไรอัดเทปอะไรไว้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็เอาเพลงที่เคยซื้อมาจากเมืองไทยค่ะมาเปิด เราเคยพูดเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะในคลิปวิดีโอของเรากิ้งกือตกสางใช่ไหมเราคลิปวิดีโอนินทาสามีอัลบั้มนี้เลย สามีเราเอามาเปิด ตายแล้วเราคงจะเปิดทันไม่ทัน นี่ 9 นาทีเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ถ้ายังไงถ้าทันนะ เราจะตัดออกมาให้ดูเราถ่ายวิดีโอไว้อีกสักนึงเราจะเอามาไว้ช่วงหลัง ถ้าไม่ทันเราจะไปขึ้นวิดีโอใหม่ ถ้าไงฝากกดติดตามแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอของเรา เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย